สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่พอดแคสต์ krujoy Business Expert ข้อคิดแนวคิดดีๆ จากหนังสือและคนสำเร็จ พอดแคสต์ในวันนี้นะคะ จะอยากจะขอบคุณจักรวาลจริงๆค่ะ ที่ทำให้จอยได้อ่านเจอบทความหนึ่ง แล้วมันก็ทำให้เราได้เข้าใจบางสิ่ง ในเรื่องของมิตรภาพและการทำงานร่วมกับผู้คน ในบทความนี้นะคะ เขาบอกว่าถ้าเราจำเป็นต้องร่วมงาน ร่วมธุรกิจ หรือคบค้าสมาคมกับใคร ขอให้เรามองความสำคัญไปที่มิตรภาพที่แลกเปลี่ยนซึ่งกันและกัน สิ่งที่ดีที่สุดที่เราคาดหวังได้คือมิตรภาพ ไม่ใช่ความไว้ใจ และบางครั้งมันก็เพียงพอแล้วที่เราจะสามารถทำงาน ทำธุรกิจ หรือแลกเปลี่ยนผลประโยชน์กับคนอื่น มีใครเป็นบ้างคะที่บางครั้งเราก็ทุ่มเททุกอย่างให้กับใครบางคน เราไม่ได้มีแค่มิตรภาพ แต่สิ่งที่เรามีเกินไปนั่นก็คือความไว้ใจ แล้วก็ความคาดหวัง ซึ่งสิ่งเหล่านี้บางครั้งมันก็ทำให้เราเจ็บปวด มันไม่ใช่ความผิดของใคร ไม่ใช่ความผิดของเราหรือความผิดของเพื่อนร่วมงานหรือใครก็ตาม แต่มันเกิดมาจากการที่เราใส่ความคาดหวังลงไปในความสัมพันธ์นั้น มันจึงทำให้เมื่อไหร่ที่มันไม่ได้เป็นไปตามที่เราคาดหวังค่ะ แน่นอนที่สุดว่าเราก็จะรู้สึกผิดหวังแล้วก็เสียใจ ในบทความนี้ยังบอกอีกนะคะว่า การที่ไม่คาดหวังจะทำให้เราสามารถยอมรับและอยู่ร่วมกับคนอื่นได้อย่างราบรื่น ไม่สำคัญว่าพวกเขาจะเป็นคนประเภทไหน และการไม่ไว้ใจคนอื่นมากเกินไป ก็จะทำให้เราไม่เป็นฝ่ายเสียเปรียบในความสัมพันธ์ ไม่ว่ากับใครก็ตาม แต่ที่สำคัญกว่านั้น อย่าลืมตอบแทนความจริงใจ และความซื่อสัตย์ให้กับคนที่จริงใจและซื่อสัตย์กับเรา เพราะมิตรภาพและความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น ย่อมมีประโยชน์อย่างยิ่งต่อความสำเร็จและความสุขในชีวิตของเราด้วย แม้ว่าเราอาจจะไม่จำเป็นจะต้องคาดหวังหรือไม่ควรที่จะคาดหวังใดๆในความสัมพันธ์ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีใครบางคนค่ะ เขาจริงใจกับเรา เขาซื่อสัตย์กับเรา เขามีความหวังดีต่อเราจริงๆ ด้วยความจริงใจ สิ่งสำคัญนั่นก็คือเราควรจะต้องรักษามิตรภาพนั้นไว้อย่างดี เพราะสิ่งเหล่านี้ค่ะ มันไม่ใช่สิ่งที่จะหาได้ง่ายจากใครก็ได้ วันนี้คนส่วนใหญ่เวลาที่ทำธุรกิจร่วมกันหรือว่าต้องทำงานร่วมกัน แน่นอนที่สุดว่าเราก็ต้องนึกถึงผลประโยชน์ที่เป็นของตัวเราก่อน ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องผิดค่ะ มันเป็นเรื่องปกติธรรมดาที่คนเราจะต้องรักตัวเองก่อน นึกถึงตัวเองก่อน นึกถึงครอบครัวตัวเองก่อน นึกถึงผลประโยชน์ของตัวเองก่อน มันเป็นเรื่องธรรมดา เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่สิ่งผิด ดังนั้นในเมื่อเรารู้ว่าโดยปกติคนเราก็มักจะถึงมักจะนึกถึงแต่ตัวเองเป็นอันดับแรกอยู่แล้ว แต่ถ้าเมื่อไหร่ค่ะ เราได้ไปพบเจอกับคนที่เขาเห็นเราเป็นส่วนหนึ่งในชีวิต หรือเขารู้สึกดีกับเรามากๆ เขาจริงใจกับเรา เขาซื่อสัตย์กับเรา เขา support เรา เขาอยู่เคียงข้างเราเสมอ ถ้าหากคุณได้เจอคนแบบนี้แล้ว ก็ควรที่จะถนอมรักษา แล้วก็ดูแลเขาเป็นพิเศษค่ะ เพราะมันไม่ใช่มิตรภาพที่จะหากันได้ง่ายๆ ในโลกปัจจุบัน ยิ่งโดยเฉพาะในโลกธุรกิจ นั่นคือสิ่งมีค่าที่สุดที่คุณจะต้องรักษาไว้ แล้ววันนี้คุณมีคนคนนั้นอยู่ข้างๆคุณบ้างหรือเปล่าคะ อย่าลืมดูแลเขานะคะ ถ้ายังไงก็ลองพิมพ์มาเล่าให้ฟังในคอมเมนต์ได้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับครูจอย Business Expert ค่ะ สวัสดีค่ะ ในช่วงท้ายนะคะ ถ้าหากว่าใครนะคะ สนใจที่จะเรียนรู้หรือว่าฟังคลิป special นะคะ คลิปพิเศษนะคะ ก็สามารถที่จะสมัครสมาชิกนะคะ เพื่อเป็น member พิเศษสำหรับช่องสอนสร้างธุรกิจด้วยออนไลน์ by ครูจอยนะคะ ใน special คลิปเหล่านี้ก็จะมีทั้งเรื่องของ mindset ที่พิเศษมากกว่าคลิปทั่วไป แล้วก็จะมีในเรื่องของการสร้างธุรกิจในออนไลน์ด้วยนะคะ ถ้าหากวันนี้คุณเป็นเจ้าของกิจการเจ้าของร้านค้าที่อยากจะเข้ามาอยู่ในออนไลน์ค่ะ ถ้าคุณสมัครเป็นสมาชิก เราจะมีเนื้อหาพิเศษที่จะช่วยให้คุณสามารถที่จะเข้าใจในเรื่องของการทำธุรกิจในออนไลน์นะคะ วิธีการสมัครสมาชิกก็ง่ายมากเลยค่ะ กดเข้าไปที่คำว่าสมัครนะคะ จากนั้นนะคะก็ให้เรากดคำว่าสมัครเลยค่ะ ตัวสีฟ้าๆนะคะ แล้วระบบค่ะก็จะพาเราไปที่ขั้นตอนของการชำระเงินนะคะ ก็ให้เราไปกดเลือกตรงคำว่าวีซ่าเมื่อกี้ของจะเป็นบัตรเครดิตเนอะ แต่ละพอเลื่อนลงมาข้างล่างค่ะ เราจะเลือกได้ค่ะว่าเราจะชำระเงินด้วยวิธีการไหนนะคะ คุณก็สามารถเลือกวิธีการที่เราชำระสะดวกนะคะ แล้วก็กรอกรายละเอียดให้ครบถ้วน เท่านี้ก็สามารถเป็นสมาชิกได้แล้วค่ะ